สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 2 นะครับ ก็จะมา เรียนวิชาพละศึกษากันนะครับ ก็วันนี้จะมาคุยกันเรื่องการเคลื่อนไหวพื้นฐานนะครับ หรือว่า Basic Movement นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะ ก็ต้องขอสวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนเลยนะครับ ไปต่อไปเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ การเคลื่อนไหวพื้นฐานนะครับ ไม่มีความซับซ้อนเลย แสดงว่ามันต้องไม่อะไร ไม่ยากนะครับไม่มีความซับซ้อนก็เท่ากับว่าไม่ยากทุกคนทำได้นะ ต่อไปนะครับ ประโยชน์ของมันคร่าวๆนะครับ ที่ครูจะพูดถึงก็คือ อย่างแรกเลยนะ ใช้ในชีวิตประจำวันตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนเลย แสดงว่า ทุกคนต้องทำการเคลื่อนไหวพื้นฐาน ทุกวันนะครับ ตลอดเวลานะครับ แสดงว่าทำได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ ต่อไปการเคลื่อนไหวพื้นฐานเนี่ยสามารถนะครับที่จะพัฒนาไปสู่ทักษะทางด้านกีฬาได้นะ อันนี้ เป็นการต่อยอดนะครับ ต่อไปข้อที่3นะครับ มันสามารถที่จะใช้เป็นการบริหารร่างกายสำหรับผู้สูงอายุได้นะครับ ก็จะมีประโยชน์ในการ บริหารกล้ามเนื้อนะครับสำหรับผู้สูงอายุ เนื่องจากว่าการเคลื่อนไหวพื้นฐานนะครับ มันไม่มีความยากเกินไปแล้วก็ไม่หนักเกินไปนะครับ จึงทำให้เหมาะกับการที่จะเอามาเป็นการบริหารร่างกายสำหรับผู้สูงอายุนะครับ แต่ว่าข้อสุดท้ายนะครับ มันก็สามารถใช้เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้นะครับ ข้อนี้การเคลื่อนไหวพื้นฐานเนี่ยถ้าเธอทำในจำนวนครั้งที่มันเยอะๆหรือทำครั้งหนึ่งนานๆเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เธอเดินนะครับจากบ้านมาโรงเรียน จากบ้านมาโรงเรียนใช้เวลาสัก 15 นาที เธอเดินมาปุ๊บ 15 นาที กล้ามเนื้อตรงไหนมันใช้เยอะครับ ขาใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ มันคือการเพิ่มความแข็งแรงให้กับขาของเธอนะอันนี้ก็คือเป็นการเคลื่อนไหวพื้นฐานที่มีประโยชน์นะครับคร่าวๆที่คุณครูเอามาบอกกันนะครับ ต่อไปนะครับ เธอรู้ไหมครับว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงสงสัยไหมครับ วันนี้จะมารู้กันนะครับว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยส่วนต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นแขนขามือเท้า หรือการที่จะเดินไปที่ใดที่หนึ่งเนี่ยนะครับมันเกิดจากการสั่งการของสมองครับ อันนี้เลยนะสั่งการของสมองนี่เห็นไหม ชื่อว่าเซรีเบรัมนะครับชื่อสมองที่สั่งการกล้ามเนื้อให้เคลื่อนไหวหรือขยับนะครับ ชื่อของมันก็เซรีเบรัมแต่ว่าเราก็ ไม่ต้องไปรู้ลึกอะไรมากนะครับ ก็รู้แค่ว่ามันชื่อนี้นะเมื่อสมองสั่งการมาเนี่ยครับกล้ามเนื้อก็จะทำงานทันทีเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราคิดจะหยิบดินสอปุ๊บเราก็เอื้อมมือไปหยิบ นั่นคือ สมองสั่งให้กล้ามเนื้อแขนเอื้อมมือไปหยิบอะไรครับดินสอใช่ไหมครับใช้สมองนะครับมันไม่ใช่ความคิดนะอยู่ๆเธอมานั่งตัวแข็งๆแล้วคิดว่าขยับแขนสิแล้วบอกเอ๊ะแขนไม่เห็นขยับเลยไม่ใช่นะครับไม่เหมือนกันนะมันจะเป็นการส่งประสาทระหว่างสมองมายังกล้ามเนื้อครับเราไม่สามารถไปรู้ได้ว่ามันจะสั่งตอนไหนแต่ว่าเราสามารถบังคับได้ว่าร่างกายฉันจะทำอะไรใช่ไหมครับโอเคต่อไปนะครับแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดสมองกับกล้ามเนื้อเนี่ยมันทำงานไม่สัมพันธ์กันหรือว่ามันสั่งการช้านะครับก็จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยทำงานช้าเคลื่อนไหวได้ไม่แม่นยำเช่นยกแขนได้ไม่สุดหรือว่าเดินได้ไม่ค่อยตรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับสรุปง่ายๆสมองสั่งการกล้ามเนื้อทำแค่นั้นเองสมองสั่งกล้ามเนื้อทำแค่นั้นเองนะครับไม่ยากต่อไปนะครับ การเคลื่อนไหวพื้นฐานเนี่ย หลักๆเลยนะครับมันจะมีอยู่3รูปแบบไอ้3รูปแบบเนี้ยไม่ยากทั้ง3แบบเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ที่เอามาสอนเธอเนี่ยมันเป็นอย่างแรกนะครับแสดงว่ามันง่ายสุดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้การเคลื่อนไหวอย่างแรกเนี่ย ที่มันไม่ยากเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมันคืออะไรนะครับก็คือการเคลื่อนไหวอยู่กับที่นั่นเองนะครับงงไหมครับการเคลื่อนไหวเนี่ยอยู่กับที่เอ๊ะสรุปมันเคลื่อนไหวไหมครับแล้วมันจะอยู่กับที่ได้ไงในเมื่อเราเคลื่อนไหวเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับมันเป็นการเคลื่อนไหวที่ง่ายที่สุดแล้วครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยที่เธอใช้ทุกวัน 1 จากนั่งลุกเป็นยืนจากยืนมาเป็นนั่งนะครับร่างกายเธอมีการเคลื่อนไหวถูกไหมครับจากยืนเคลื่อนไหวตัวเองเนี่ยให้ลงมานั่งที่เก้าอี้แต่ว่าเธอไม่มีการเคลื่อนที่ไปอยู่จุดอื่นนะครับอยู่ที่เดิมเห็นไหมไม่นับรวมที่เธอเดินมาที่เก้าอี้นะครับเธอถือเก้าอี้ปุ๊บเธอยืนก่อนนะครับเธอคงไม่เดินมาปุ๊บเธอก็ตูมล้มทิ้งตัวนั่งเลยไม่ได้นะครับล้มหัวฟาดพื้นไม่เอานะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเธอต้องยืนก่อนแล้วเธอก็ย่อตัวลงที่เก้าอี้ก็กลายเป็นท่านั่งใช่ไหมครับหรือจากท่านั่งเธอก็ยืดตัวขึ้นให้มันกลายเป็นท่ายืนเห็นไหมครับ ไม่มีการเคลื่อนที่เลยแต่มีการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับไอ้เจ้าการเคลื่อนไหวอยู่กับที่เนี่ยถ้าเธอ ทำได้ไม่ดีมันสามารถฝึกได้นะครับแต่ถ้าเกิดมันทำได้ไม่ดีเนี่ยมันก็อาจจะนะครับอาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวในรูปแบบอื่นๆหรือทักษะอื่นๆที่เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ แสดงว่ามันก็สำคัญนะครับต่อให้มันง่ายแต่มันก็สำคัญนะต่อไปนะครับ ไอการเคลื่อนไหวอยู่กับที่เนี่ยมันเป็นการเคลื่อนไหว อวัยวะต่างๆแขนขามือ เท้า คอหัวไหล่อะไรก็ตามแต่ที่มันสามารถขยับได้ แต่ว่ามันจะไม่มีการเคลื่อนที่แค่นั้นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น ลุกยืนหรือยืนมาเป็นนั่งกระโดดอยู่กับที่ก็ได้นะครับ หรือ การยืดกล้ามเนื้อ การยืดกล้ามเนื้อเคยทำกันไหมครับการยืดกล้ามเนื้อก่อนออกกำลังกายเงี้ยนะครับ หรือเดินอยู่กับที่ก็ได้นะครับงงไหมเดินอยู่กับที่เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไอการเดินอยู่กับที่มันเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะมีคลิปมาให้ดูยกตัวอย่าง การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่มาให้ดูกันนะครับ นี่ครับอย่างแรกนะครับเป็นการเคลื่อนไหวอยู่กับที่ เห็นไหมครับ ก้มไปแตะปลายเท้าร่างกายมีการเคลื่อนไหวแต่ว่าทำไม ไม่มีการเคลื่อนที่ไปไหนเลยเห็นไหมครับยืนอยู่ที่เดิม ต่อไปเหมือนกัน อยู่ที่เดิมเลยแต่ว่ายากขึ้นมานิดนึงนะครับมีการทำไมบิดลำตัวสลับซ้ายขวาเห็นไหมครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีการอะไร ไม่มีการเคลื่อนที่เห็นไหมครับ ต่อไป วิ่งอยู่กับที่ เราจะมาดูว่าวิ่งอยู่กับที่เป็นยังไงนะครับแบบนี้ครับ วิ่งย่ำๆเท้าอยู่กับที่นะครับเห็นไหมครับ จะอยู่ที่จุดเดิมเท้าอยู่ที่จุดเดิมการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับถ้าเกิดเธอทำสิ่งนี้ไม่ได้เนี่ย เธออาจจะเคลื่อนไหวได้ไม่ดีเท่าที่ควรนั่นก็คือการทรงตัวนะครับ ถ้าเธอทรงตัวไม่ได้ก็จะทำให้ทำไมจากนั่งขึ้นมาเป็นยืนก็ทำไมเซจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่ใช่ไหมครับหรือ เดินเดินก็อาจจะทำให้ทำไมเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาทรงตัวไม่อยู่อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการทรงตัวก็สำคัญเหมือนกันนะครับต่อไปนะครับสรุปง่ายๆสั้นๆได้ใจความเลยก็คือว่า มีการเคลื่อนไหว ร่างกายนะครับแต่ มีแต่นะครับ แค่นี้เองครับสรุปการเคลื่อนไหวอยู่กับที่เนี่ยมีแค่นี้เองร่างกายเคลื่อนไหวส่วนไหนไม่รู้แต่ ไม่มีการเคลื่อนที่ไปที่อื่นนะครับแค่นั้นเองเห็นไหมสรุปแล้วไม่ยากเลยนะครับโอเคงั้นสัปดาห์นี้ก็คงต้องพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว การเคลื่อนไหวพื้นฐานอย่างต่อไปแบบต่อไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในอีก EP หน้านะครับก็เดี๋ยววันนี้คุณครูมีงานให้ทำเป็นใบงานง่ายๆไม่ยากนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ